สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ Auto Farm Player นะครับผมหรือว่าแบบใช้โปรไล่ฆ่าคนอะทุกคนนะคือหลายๆคนนะครับใช้ Auto Farm Player นี่ถูกไหมแล้วแบบมันไปตีไม่โดนถูกไหมครับทุกคนฮะคือปกติไปแล้วเราใช้หมัดอย่างเงี้ยคือมันจะตีไม่ค่อยโดนเว้ยนะครับ ถ้าใครโดนถ้าใครเคยเห็นคลิปที่ผมแบบเปิด Auto Farm ใช้โชว์แบบอย่างนั้นนะเออผมจะทำให้ดูว่าทำยังไงบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับ ก็ไปที่ส่วนของ Player นะครับผม แล้ว stat ของเรานะครับ จะต้องอัพเป็นปืนนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ aimbot ลงไปด้วยนะครับ ก็คือ aimbot ตัวส่วนของเนี้ยนะเปิดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลือก อ่า เป็นประเภท player นะครับผมสมมติเราจะฟาร์มไอ้เราจะไล่ฆ่าคนใช่ไหมก็เลือกเป็น player นะฮะจากนั้นนะครับผมก็ให้เราหามาสักหนึ่งคนครับ แล้วตรงนี้นะฮะตรงพวก select combat กับ weapon เนี่ยให้เราเลือกส่วนของปืนนะครับ ให้มันถือปืนไว้เลยนะครับผม แล้วก็เปิด aimbot ไว้นะครับ จากนั้นนะให้เราหาเหยื่อสักหนึ่งคนนะครับ สมมติว่าผมจะเอา คนนี้นะครับ ก็คือกด select player ไปเลยนะฮะ แล้วเราก็หานะครับเราก็ดูก่อนว่าเขาทำอะไรอยู่สมมติว่าถ้าเขาแบบ พี วี พี อยู่อย่างเงี้ย เราก็ไปไล่ฆ่าเขาได้เลยนะครับ อืม ผมจะลองดู ผมไม่รู้นะครับว่าคนนี้มันจะเปิดหรือเปล่า อันนี้ อันนี้คือเปิดนะครับ เห็นไหมยิงละ เห็นไหมจะไล่ตามยิงอย่างนี้ไปเรื่อยเลยนะครับ มันจะ aimbot ยิงอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ แล้วก็ปล่อยไปนะครับ ถ้ายิงไม่เข้าแสดงว่ามันเลเวลไม่ถึงหรือว่ามันปิด พี วี พี นั่นเองนะครับผมทุกคนฮะ ประมาณนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ได้ค่าหัวแล้ว นะครับผม อ่ะ เรามาต่อกัน เอาคนนี้ก็ได้นะครับ พี เอช ยู อย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องถือปืนนะ ถ้าเราถือปืนอ่ะ มันจะ aimbot ยิงต่อเนื่อง เห็นปะ เออ เพราะฉะนั้นนะครับ ไม่ต้องแบบถือปืนนะครับ จนกว่าเราจะเลือกเสร็จ แล้วค่อยกด Auto Farm Player โอเคปะ นะครับ อ่ะ ต่อสักหนึ่งคนแล้วกันนะครับ เอ่อ คนไหนดีเอ่ย เอ่อ อืม เล่นนะฮะ คนนี้แล้วกัน เวลน้อยเวลน้อย คนนี้แล้วกันฮะ โอเค ไป กด Auto Farm Player ไปเลย เนี่ยถ้ายิงถ้ายิง เอ้ย อันนี้มันหลบ ไม่เป็นไร ลองยิงเรื่อยๆดูก่อน จนกว่าฮาคิหลบมันจะออกไป ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นปะยิงละ น่าจะเวลน้อยนะ คิดว่า ไม่บอกว่า เวลเยอะแหละ เออ นะครับ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับ เห็นว่าได้แล้วค่าหัว นะครับผม ถ้าเราจะหนีก็กดไปที่ teleport แล้วก็ warp ไปที่ไหนสักที่หนึ่งก็ได้ ให้มันปลอดภัยอ่ะ นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมมาสอนแค่นี้แหละนะครับ ขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย